นี่ นักกอง
ครับ
ได้ยินเสียงอะไรไหม
ได้ยินครับ
เดี๋ยวผู้กองตรวจเวรห้องน้ำนะ ไปบอกเพื่อนด้วย
ทราบครับ
ให้มารับใบยอด
ครับ
นักเรียนเรียน เรียน เรียน ตื่นเรียนรายงานตัวรายงานตัว นักเรียนขวา169เร็ว เรียนมาดูมือหนึ่งนายเร็วนี่มาเรียนนี่หนึ่งนาย นักเรียน นักเรียนมาดูมือ นักเรียน ทิศตกทิศตกหรือเปล่า ทิศจะตกหรือเปล่า
ขั้นตอนการช่วยเหลือเบื้องต้นโดยการทำ CPR นะครับ อันดับแรกเมื่อพบคนหมดสติให้ดูความปลอดภัยของสิ่งแวดล้อมก่อนเข้าไปช่วยเหลือผู้ป่วยนะครับ ปลุกเรียกผู้ป่วยด้วยเสียงที่ดังตบไหล่ทั้งสองข้าง ให้ผู้ป่วยรู้สึกตัว หากไม่รู้สึกตัวให้ทำต่อไปครับ เรียกผู้คนที่อยู่ในระยะใกล้เข้ามาร่วมช่วยเหลือผู้ป่วย พร้อมกับโทรสายด่วน 1669 นะครับ โดยขอผู้ช่วยพร้อมนำเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติ AED มาด้วย ประเมินผู้ป่วยหากยังไม่รู้สึกตัวไม่หายใจให้ทำการช่วยเหลือฟื้นคืนชีพ หรือทำ CPR ทันที สำหรับการช่วยเหลือฟื้นคืนชีพ นั้นทำโดย กดหน้าอกจัดท่าให้ผู้ป่วยนอนหงายบริเวณผิวที่แข็ง ปลอดภัย วางสันมือข้างหนึ่งตรงครึ่งกระดูกกลางหน้าอก และมืออีกข้างทับประสานกันไว้ เริ่มกดหน้าอกด้วยความลึกอย่างน้อย 5 เซนติเมตร ในอัตราเร็ว 100-120 ครั้งต่อนาที หากมีเครื่อง AED ให้เปิดเครื่องและถอดเสื้อผ้าผู้ป่วยออก ติดแผ่นนำไฟฟ้าบริเวณใต้กระดูกไหปลาร้าด้านขวา และชายโครงด้านซ้าย และห้ามสัมผัสตัวผู้ป่วย
โอเค
ปฏิบัติตามเครื่อง AED แนะนำคือ หากเครื่องสั่งให้ช็อตไฟฟ้า ให้กดปุ่มช็อตและทำการกดหน้าอกทันที กดอย่างต่อเนื่องและปฏิบัติตามคำแนะนำจนผู้ป่วยเริ่มได้สติแล้วส่งต่อผู้ป่วยให้หน่วยกู้ชีพเพื่อนำส่งต่อโรงพยาบาลต่อไปครับ